มาตัววายมาแต่ไม่แจกคืออะไรก่อน อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ คูณ15เข้าไปดิสำหรับใครที่อยากเล่นใครเดี๋ยวเจ๊หมีนะคะ ดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยบอกเลยว่าแตกง่ายแตกดีแตกถี่แน่นอนแตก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 มันต้องแตก กูจะให้มันแตกนะเอามา ยังไงคูณ15เข้าไป900 บาทมาแล้วอ้าว1,500มาแล้วพี่ดำมา ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊หมีพา เรื่อยกับเกมใหม่ของค่าย PG นะคะอัศจรรย์โกเกมนะคะโกเทม Totem Wonder หรือ Totem Wonder นั่นเองนะจ๊ะวันนี้มาด้วยงบประมาณ30 บาทนะคะมาถึงก็เปิดเทอร์โบไป1แมตช์นะคะขอดูก่อนเด้อว่าอัตราการจ่ายเนี่ยตัวไหนตัวแพงสุดนะคะมา อ๋อตัวสีฟ้า นกฟ้านะคะแพงสุดแล้วก็เป็นไอหมีแล้วก็เป็นไอหมานะคะนกฟ้าหมีหมานกฟ้าหมีหมาจัดไปวัยรุ่นปะวันนี้มา30 บาทนะคะ bet วัดใจกี่บาทดี3 บาทแล้วกัน โอ้หรือ10 บาทไปเลย10 บาทไหมอ่ะวัดใจเลย3 รอบ3 รอบรู้เรื่องกระเบื้องเคลือบมาเรามาสายหัวร้อนอยู่แล้วนะอุ้ยตัวฟ้าตัวแพงป้าจัดมา900 บาทดอกแรกโอ้โหถือว่าตัดสินใจถูกมากนะคะท่านผู้ชมยังไงตัวฟ้านะตัวฟ้าหมีหมาตัวฟ้าเลยนะตัวฟ้าหมีหมาไม่ใช่นะคะตัวของตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวฟ้ามาอีกแล้วคูณ9ไปดิสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดียวเจ๊หมีพารวยนะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยจัดมา900 บาทรักษาทุกโรคไปเลยจ้าพี่จ้าขอยาวๆขอตัวแบบตัวแพงแบบยาวๆจัดมายาวๆอีก900นะจ้าพี่จ๋าสำหรับใครที่ชวบชวบชแวะผ่านเข้ามานะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เจหมีด้วยเด้อมาตัววายมาแต่ไม่แจกคืออะไรก่อน อย่างนี้ดิ อย่างนี้ดิ คูณ15เข้าไปดิสำหรับใครที่อยากเล่นค่ายเดี๋ยวเจหมีนะคะดูที่ปักหมุดใต้คลิปได้เลยบอกเลยว่าแตกง่ายแตกดีแตกถี่แน่นอนแตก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 มันต้องแตก กูจะให้มันแตกนะเอามายังไงคูณ15เข้าไป900 บาทมาแล้วอ้าว1,500มาแล้วพี่ดำ มากันต่อจ้ะเอามา30 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม bet 10 บาทนะคะแต่โคตรดีวันนี้บอกเลยนะคะใครอยากเล่นตามเล่นได้เลยนะเล่นแบบเนี่ย bet น้อยๆก็พอนะคะ bet ต่ำๆนะคะสล็อตทุนน้อยอย่างเรานะคะก็ค่อยๆเล่นกันไปเด้อสู่คูณ9ไปดิ720 ดอกนี้สวยงามพระราม8โอเคพอแล้วดีกว่าเจ๊หมีต้องพอก่อนดีกว่าเพราะว่าได้กำไรมาเกิน 5,000 บาทแล้วเลยบอกเลยว่าต้องพอนะคะสำหรับใครที่อยากให้เจ๊หมีเล่นเกมไหนนะคะก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวเจ๊หมีกลับมาจัดให้นะจ๊ะมวมมวมมวมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย